ถ้าพูดถึงวงดนตรีที่สามารถเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ ชื่อแรกที่หลายคนนึกถึง ก็น่าจะหนีไม่พ้นสี่เต่าทอง The Beatles ใช่ไหมครับ คือพวกเขาไม่ใช่แค่วงดนตรีนะ แต่เป็นเหมือนปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่เขย่าโลกทั้งใบให้สั่นสะเทือน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพวกเขากันแบบทุกซอกทุกมุมเลย เพื่อทำความเข้าใจให้ถึงแก่นเลยว่าทำไมมรดกของหนุ่มๆ จาก Liverpool กลุ่มนี้ ถึงยังคงยิ่งใหญ่แล้วก็มีอิทธิพลเหนือกาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้ได้ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ คือมันน่าคิดนะ ผ่านมา ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ที่วงแตกไป สมาชิกยุคคลาสสิกก็เหลืออยู่แค่ สอง คน แต่ทำไมนะทำไมเรื่องราวของพวกเขามันไม่เคยจางหายไปเลย ชื่อของ The Beatles ยังโผล่มาในหนัง ในซีรีส์ ในวัฒนธรรมป๊อปอยู่ตลอดเวลา เพลงของพวกเขาก็ยังถูกเปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และตำนานของพวกเขาก็ยังถูกเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่น มันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันแน่ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันตั้งแต่จุดเริ่มต้น ไปจนถึงบทสรุปที่เพิ่งจะถูกเขียนขึ้นมาใหม่เมื่อไม่นานมานี้เองครับ และนี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่การก่อกำเนิดของสี่เต่าทอง หรือ Fab Four จากนั้นไปดูว่าพวกเขาปฏิวัติโลกของเสียงดนตรีได้ยังไง แล้วก็ไปดูกันต่อว่าพวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมได้ยังไง ก่อนจะเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังธุรกิจ มิตรภาพ และรอยร้าวที่ทำให้ทุกอย่างต้องจบลง และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่า มรดกที่ไม่มีวันตายของพวกเขานั้นคืออะไร เอาละครับ บทแรกของเราจะย้อนเวลากลับไปที่จุดเริ่มต้นเลย เมืองท่า Liverpool ในยุคหลังสงคราม ที่ซึ่งเด็กหนุ่มสี่คนที่มีแค่ความฝันกับความมุ่งมั่น ได้มารวมตัวกันเพื่อสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการถึงในตอนนั้น เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่เมือง Liverpool ครับ ตัวตั้งตัวตีเลยก็คือจอห์นเลนนอน เด็กหนุ่มหัวขบถ แววตาฉลาด ที่ได้รับแรงบันดาลใจเต็มๆ มาจากเอลวิส เพรสลีย์เขาก็เลยตั้งวงดนตรีแนวสกิฟเฟลขึ้นมา ซึ่งสกิฟเฟลเนี่ยมันคือดนตรีลูกผสมระหว่างโฟล์กบลูส์แจ๊สที่ใช้เครื่องดนตรีง่ายๆ ราคาถูกๆ เล่นกันในหมู่คนหนุ่มสาวสมัยนั้น วงของจอห์นชื่อว่า The Quarrymen ตามชื่อโรงเรียนของเขา แล้วจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ก็มาถึงในวันที่ หก กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ในงานเทศกาลของโบสถ์แห่งหนึ่ง จอห์นได้เจอกับพอลแมคคาร์ทนีย์หนุ่มน้อยวัย สิบห้า ที่เก่งดนตรีเกินวัยไปมาก พอลโชว์เล่นเพลง twenty Flight Rock ของเอ็ดดี้คอคแรนได้แบบเป๊ะๆจนจอห์นทึ่งไปเลย แล้วไม่นานหลังจากนั้น พอลก็ได้เข้ามาเป็นมือกีตาร์ของวง นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของคู่หูนักแต่งเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีป๊อป หนึ่งปีต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยห้าสิบแปด พอลก็แนะนำเพื่อนของเขา จอร์จ แฮร์ริสัน มือกีตาร์หนุ่มที่ฝีมือจัดจ้านมากๆ ให้จอห์นรู้จัก ตอนแรกจอห์นก็แบบ อืม เด็กไปหรือเปล่า แต่พอได้เห็นจอร์จโซโล่เพลง Raunchy เท่านั้นแหละครับ รับเข้าวงทันทีเลยในตำแหน่งลีดกีตาร์ พอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ วงก็ได้สตีเวิร์ตซัตคลิฟเพื่อนจากวิทยาลัยศิลปะของจอห์นมาเล่นเบส แล้วก็เริ่มไปทัวร์ที่ฮัมเบิร์ก เยอรมนี ตอนนั้นก็เปลี่ยนชื่อวงไปเรื่อยๆ จนมาลงตัวที่ The Beatles นี่แหละครับ ช่วงเวลาที่ฮัมเบิร์กนี่เองที่ทำให้พวกเขาเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด คือต้องเล่นดนตรีวันละหลายชั่วโมง ติดต่อกันเป็นเดือนๆ มันคือการฝึกฝนที่โหดสุดๆ แล้วที่นั่นสตีเวิร์ตก็ตัดสินใจออกจากวงไปทำงานศิลปะที่เขารัก พอลเลยต้องสลับมาเล่นเบสแทน และแล้วจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก็เข้ามาเติมเต็มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับ หลังจากที่วงได้เซ็นสัญญากับโปรดิวเซอร์ในตำนานอย่างจอร์จมาร์ติน เขาแนะนำว่าน่าจะเปลี่ยนมือกลองนะ แล้วริงโกสตาร์หรือชื่อจริงคือริชาร์ดสตาร์คีมือกลองฝีมือดีจากอีกวงหนึ่ง ก็ได้เข้ามาแทนที่พีทเบสต์เป็นอันว่า line up ในตำนานที่เรารู้จักกันในชื่อ Fab Four ก็ถือกำเนิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ครับ การจะเข้าใจ The Beatles เนี่ย เราต้องเข้าใจเมือง Liverpool ก่อนครับ คือในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง Liverpool เป็นเมืองท่าของชนชั้นแรงงานที่ค่อนข้างจะซบเซา ในสายตาของคนลอนดอนที่มองว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของประเทศเนี่ย คน Liverpool หรือที่เขาเรียกว่า Scouser มักจะมีภาพลักษณ์เป็นคนแบบปากจัดหัวไว แล้วก็มีอารมณ์ขันแบบร้ายๆกวนๆหน่อย การที่พวกเขาโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ มันหล่อหลอมให้พวกเขามีทัศนคติแบบคนนอก คือไม่ค่อยจะแคร์กฎเกณฑ์ หรืออำนาจจากส่วนกลางสักเท่าไหร่ ซึ่งมันสะท้อนออกมาแบบชัดเจนมากเลยนะ เวลาที่พวกเขาให้สัมภาษณ์นักข่าว คือจะเต็มไปด้วยไหวพริบ ความกวนโอ๊ย การเล่นคำที่ฉลาดสุดๆ มันเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีศิลปินคนไหนในยุคนั้นเหมือนเลย แล้วมันก็ทำให้พวกเขากลายเป็นเหมือนฮีโร่ของชนชั้นแรงงาน ที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเด็กหนุ่มจากเมืองท่าธรรมดาธรรมดา ก็สามารถพิชิตโลกได้ด้วยความสามารถและ character ที่ไม่เหมือนใครนี่แหละ แล้วพอชื่อเสียงของพวกเขาระเบิดขึ้นทั่วเกาะอังกฤษนะครับ ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ก็ได้เกิดขึ้น นั่นก็คือ Beatlemania คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ความชอบธรรมดานะครับ แต่มันคือความคลั่งไคล้ในระดับฮิสทีเรียเลยจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกที่ที่พวกเขาไปไม่ว่าจะเป็นสนามบิน สถานีทีวีหรือคอนเสิร์ต จะถูกล้อมไปด้วยแฟนเพลงวัยรุ่นผู้หญิงเป็นหมื่นเป็นแสนคน ที่กรีดร้องจนเสียงดังกลบเสียงดนตรีบนเวทีไปหมดเลย คือเสียงมันดังสนั่นจนน่ากลัว ตำรวจต้องทำงานกันหัวหมุนเพื่อควบคุมฝูงชน ภาพของแฟนเพลงที่ร้องไห้ เป็นลม หรือพยายามจะฝ่าด่านตำรวจเข้าไปหาไอดอลของตัวเองเนี่ย กลายเป็นภาพที่เราเห็นกันจนชินตาเลย Beatlemania มันเลยไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางดนตรี แต่มันเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมวิทยาเลยนะ มันคือการปลดปล่อยพลังของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะผู้หญิง ที่ในยุคนั้นบทบาทในสังคมยังไม่มากนัก นี่คือการแสดงออกครั้งใหญ่ และ The Beatles ก็คือศูนย์กลางของพายุลูกนั้นครับ โอ้โห คำพูดของคุณลินแฮร์ริส แฟนเพลงคนนี้สะท้อนแก่นของ Beatlemania ได้ลึกซึ้งมากเลยครับ คือเสียงกรีดร้องเหล่านั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่เสียงของความชื่นชมนะ แต่มันคือเสียงของการปฏิเสธค่านิยมเก่าๆ ของคนรุ่นพ่อแม่ เป็นการต่อต้านสังคมที่หัวโบราณและเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ของยุค ฟิฟตี้เอส The Beatles ที่มาพร้อมกับผมทรง mop top ที่ตอนนั้นถือว่ายาวมาก และทัศนคติที่ไม่แคร์ผู้ใหญ่ของพวกเขาเนี่ย ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพและความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ไปเลย พวกเขาเป็นเหมือนข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตว่า คนหนุ่มสาวสามารถสร้างทางเดินของตัวเองและเปลี่ยนแปลงโลกได้ พลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาในช่วงเวลานั้นแหละครับ ที่กลายเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมเยาวชน ที่จะเบ่งบานอย่างเต็มที่ในทศวรรษต่อมา เอาละครับ จากปรากฏการณ์ทางสังคมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ทีนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจหลักที่เป็นที่มาของทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็คือ ดนตรีของพวกเขานั่นเอง เราจะมาถอดรหัสกันดูครับว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้เพลงของ The Beatles มันพิเศษ แล้วก็กลายเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโฉมหน้าวงการดนตรีไปตลอดกาล ถ้าฟังเผินๆนะครับ เพลงของ The Beatles ในยุคแรก ๆ เนี่ย มันก็อาจจะเหมือนเพลงป๊อป สาม นาทีที่สมบูรณ์แบบทั่ว ๆ ไป โครงสร้างไม่ซับซ้อน เมโลดี้ติดหู เนื้อหาก็เป็นเรื่องรักๆ ใคร่ๆ ของวัยรุ่น แต่คำถามที่นักวิชาการกับนักดนตรีเถียงกันมาตลอดเลยก็คือ ภายใต้ความเรียบง่ายที่เห็นเนี่ย มันมีอัจฉริยภาพและความซับซ้อนทางดนตรีซ่อนอยู่หรือเปล่า และคำตอบก็คือ มีแน่นอนครับ และนี่แหละคือสิ่งที่ยกระดับพวกเขาจากวงบอยแบนด์ธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลก และถ้าเราจะทำความเข้าใจความซับซ้อนนี้แบบจริง ๆ จัง ๆ เนี่ย มันก็ต้องอ้างอิงถึงงานชิ้นโบแดงในวงการศึกษา The Beatles เลยครับ นั่นคืองานวิจัยสองเล่มจบของศาสตราจารย์ Walter Everett ที่ชื่อว่า The Beatles as Musicians ซึ่งถูกยกให้เป็นมาตรฐานทองคำหรือเป็นคัมภีร์ของวงการนี้เลยทีเดียว คือสิ่งที่ Everett ทำเนี่ยมันสุดยอดมาก เขาเอาเครื่องมือกับความรู้ทางทฤษฎีดนตรีคลาสสิก มาวิเคราะห์เพลงป๊อปอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก ๆ เลย เขาไม่ได้มอง The Beatles แค่เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม แต่มองในฐานะนักดนตรีที่สร้างงานศิลปะที่มีคุณค่าจริง ๆ เขาลงลึกไปถึงโครงสร้างเพลง การใช้คอร์ด การเดินเมโลดี้ เทคนิคในสตูดิโอ เพื่อชี้ให้เราเห็นว่า เฮ้ย ภายใต้ความเรียบง่ายที่เราได้ยินเนี่ย มันมีการตัดสินใจทางดนตรีที่ฉลาดและซับซ้อนซ่อนอยู่เพียบเลย หนึ่งในสิ่งที่ Everett ทำคือการนิยามโครงสร้างเพลงป๊อปให้มันเป็นระบบขึ้นมาครับ เขาแยกส่วนประกอบต่างๆ ของเพลงออกมาให้เราเห็นชัดๆ เลย อย่างเช่น ท่อน verse ที่ใช้เล่าเรื่องแล้วก็เปลี่ยนเนื้อร้องไปเรื่อยๆ ท่อน refrain ที่เป็นท่อนสร้อยท้าย verse ที่มักจะร้องซ้ำๆ ท่อน chorus หรือท่อน hook ที่เป็นใจความสำคัญของเพลงจำง่ายร้องตามได้ แล้วก็ท่อน bridge หรือที่เรียกว่า middle eight ที่เป็นท่อนกลางที่เปลี่ยนอารมณ์เพลงไปเลย การวิเคราะห์แบบละเอียดแบบนี้ทำให้เราเห็นเลยว่า The Beatles ไม่ได้ทำเพลงตามสูตรสำเร็จตายตัวเลย พวกเขาสามารถเอาโครงสร้างพวกนี้มาผสมกันอย่างอิสระมากๆ บางเพลงไม่มีท่อนฮุกเลย แต่ใช้ refrain ที่ทรงพลังแทน หรือบางเพลงก็มีโครงสร้างที่ซับซ้อนแบบคาดไม่ถึงเลย เนี่ยแหละครับที่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความคิดสร้างสรรค์ในการแต่งเพลงของพวกเขาแบบสุดๆ และนี่คือจุดที่พีคที่สุดในเชิงทฤษฎีดนตรีครับ คือในดนตรีคลาสสิกตะวันตกเนี่ยมันจะมีกฎไวยากรณ์เรื่องการเดินคอร์ดที่ชัดเจนมากๆเลย คอร์ดที่สำคัญที่สุดคือคอร์ด V หรือคอร์ด Dominant ที่จะสร้างความรู้สึกตึงเครียด แล้วก็อยากจะกลับไปหาคอร์ด I หรือคอร์ดบ้าน ดังนั้นการเดินคอร์ดแบบ V I V I ที่เราเจอบ่อยๆ ในเพลงบลูส์กับ Rock and Roll ยุคแรกเนี่ย เลยถูกมองว่าเป็นการเดินคอร์ดที่ผิดหลักหรือถอยหลัง แต่นักวิชาการอย่างเอเวอเรตชี้ให้เห็นว่า ดนตรีร็อกเนี่ยมันมีตรรกะของมันเอง ซึ่งมันมาจากดนตรีโหมดกับบลูส์ไม่ใช่ดนตรีคลาสสิก คือเขาไม่ได้ทำผิดกฎ แต่พวกเขากำลังสร้างภาษาดนตรีใหม่ขึ้นมาต่างหาก The Beatles เนี่ยชอบใช้คอร์ดแปลก ๆ ที่เราคาดไม่ถึงตลอดเวลา เช่น ใช้คอร์ด minor ในเพลงคีย์ major หรือเปลี่ยนคีย์แบบกระทันหันในท่อนบริดจ์ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่มันสร้างความตื่นเต้น แล้วก็ทำลายความคาดหมายของผู้ฟังทำให้เพลงของพวกเขามีมิติและความลึกที่เหนือกว่าเพลงป๊อปทั่วไปในยุคนั้นมาก นอกจากการแต่งเพลงแล้วเนี่ย การปฏิวัติทางเสียงดนตรีของ The Beatles ยังเกิดขึ้นในสตูดิโอด้วยครับ โดยมีอัครสาวกคนที่ ห้า อย่างโปรดิวเซอร์จอร์จมาตินเป็นคนสำคัญมาก ๆ และสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของนวัตกรรมด้าน sound เลยก็คือ เสียงแกร้งใสกังวานที่เป็นเอกลักษณ์ของกีตาร์ Rickenbacker สิบสอง สาย ที่จอร์จฮาริสันได้รับมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เสียงนี้มันดังขึ้นมาในคอร์ดเปิดของเพลง A Hard Day's Night แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในคอร์ดที่ดังที่สุดแล้วก็ถูกวิเคราะห์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีไปเลย แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ พวกเขายังเป็นคนบุกเบิกเทคนิคการอัดเสียงใหม่ๆ เยอะมากอย่างเช่น Automatic Double Tracking ที่ทำให้เสียงร้องของจอห์นมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การเอาเทปมาตัดต่อวนเป็นลูปในเพลง Tomorrow Never Knows หรือการวางไมโครโฟนในตำแหน่งแปลกๆ ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เพื่อสร้าง sound ใหม่ๆ คือสตูดิโอบันทึกเสียงมันไม่ได้เป็นแค่ที่สำหรับบันทึกการแสดงสดอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นเครื่องดนตรีชิ้นที่ ห้า ของพวกเขาไปเลยครับ อิทธิพลของ The Beatles เนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกดนตรีนะครับ แต่มันแผ่ขยายออกไปครอบคลุมทุกมิติของวัฒนธรรมในยุค หกสิบ เลย พวกเขาไม่ใช่แค่วงดนตรีที่ประสบความสำเร็จนะ แต่ได้กลายเป็นเหมือนสถาปนิกคนสำคัญ ที่ร่วมกันออกแบบและชี้นำทิศทางของขบวนการเยาวชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ เราอาจจะสรุปบทบาทผู้นำทางวัฒนธรรมของพวกเขาได้เป็น สาม เสาหลักใหญ่ ๆ ครับ หนึ่ง. คือการทำให้ดนตรีมันโตขึ้น พวกเขายกระดับ Rock and Roll จากดนตรีวัยรุ่นที่ถูกมองว่าไร้สาระ ให้กลายเป็นศิลปะที่จริงจัง สามารถพูดเรื่องปรัชญา การเมืองหรือการสำรวจจิตใจได้ สอง คือการเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพส่วนบุคคล พวกเขาท้าทายกฎเกณฑ์ของสังคมตลอดเวลาผ่านรูปลักษณ์ภายนอก ตั้งแต่ผมทรง mop top ที่เคยถูกด่าว่ายาวเกินไป มาจนถึงหนวดเครากับเสื้อผ้าสีสันจัดจ้านในยุคไซคีเดลิก ซึ่งมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนหนุ่มสาวทั่วโลก กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น และ สาม พวกเขาสะท้อนแนวคิดเรื่องการเปลี่ยนผ่านของจิตสำนึก ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมย่อยในยุคนั้น ที่มีการสำรวจปรัชญาตะวันออก การทดลองกับสารต่างๆ เพื่อเปิดจิตใจ ซึ่งมันก็ส่งเสริมทัศนคติที่เน้นการมองเข้าไปข้างในและแสวงหาสันติภาพ แทนที่จะเป็นความก้าวร้าวแบบเดิมๆครับ คำพูดของจอห์นเลนนอนประโยคนี้มันส่งพลังมากเลยนะ คือเขามองว่าคนรุ่นเขากำลังอยู่บนเรือที่กำลังเดินทางไปสู่โลกใบใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน และ The Beatles ก็คือคนที่อยู่บนยอดเสากระโดงเรือ คอยสอดส่องแล้วก็ชี้ทางไปข้างหน้า คือพวกเขาตระหนักดีถึงบทบาทผู้นำของตัวเอง ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่ผู้ให้ความบันเทิง แต่เป็นเหมือนผู้สำรวจและผู้ชี้นำทางความคิดให้กับคนทั้งรุ่นเลยทีเดียว พวกเขากล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ และนั่นแหละครับที่ทำให้พวกเขากลายเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญที่สุดของยุคสมัยนั้น อิทธิพลทางวัฒนธรรมของพวกเขามาถึงจุดพีคที่สุดเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งเป็นปีแห่ง Summer of Love อัลบั้ม Sergeant Pepper Lonely Hearts Club Band มันไม่ใช่แค่อัลบั้มเพลง แต่มันคือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่แท้จริง มันคือผลงานที่ตกผลึกความคิด จิตวิญญาณ และสุนทรียศาสตร์ของวัฒนธรรมต่อต้านเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ตั้งแต่คอนเซปต์ของวงดนตรีสมมุติ หน้าปกอัลบั้มที่เป็นงานศิลปะชิ้นเอก ไปจนถึงดนตรีที่ผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน และในปีเดียวกันนั้นเอง ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน The Beatles ได้แสดงเพลง All You Need Is Love ในการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมครั้งแรกของโลก รายการ Our World ที่มีคนดูกว่า สี่ร้อย ล้านคนทั่วโลก เพลงนี้ที่มีเนื้อหาเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ได้กลายเป็นเพลงชาติของขบวนการฮิปปี้ไปเลย แล้วก็เป็นข้อความแห่งความหวังและความสามัคคี ที่ส่งไปถึงคนทั้งโลกในช่วงเวลาที่กำลังวุ่นวายจากสงครามเวียดนาม แต่ก็นะครับ ในขณะที่โลกภายนอกกำลังเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จที่พุ่งสู่จุดสูงสุด ภายในจักรวาลของ The Beatles เอง รอยร้าวก็เริ่มปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ ในบทนี้เราจะมาดูกันครับว่า แรงกดดันทั้งจากข้างในและข้างนอก ที่ค่อยๆ กัดเซาะความสัมพันธ์ของเด็กหนุ่มทั้ง สี่ คน และนำพาพวกเขาไปสู่จุดจบที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนั้น มันมีอะไรบ้าง จุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ จุดหนึ่งเกิดขึ้น ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ครับ หลังจากคอนเสิร์ตที่ซานฟรานซิสโก The Beatles ตัดสินใจหยุดทัวร์คอนเสิร์ตแบบถาวรเลย คือพวกเขาเหนื่อยมากแล้วกับความวุ่นวายของ Beatlemania ที่ทำให้พวกเขาไม่ได้ยินเสียงดนตรีของตัวเองบนเวทีอีกต่อไป เบื่อกับการใช้ชีวิตในโรงแรม บนเครื่องบิน แล้วก็ยังมีเหตุการณ์น่ากลัวๆอย่างการถูกขู่ฆ่าที่อเมริกา หลังจากที่จอห์นให้สัมภาษณ์ว่าเราดังกว่าพระเยซู การตัดสินใจครั้งนี้มันเหมือนดาบสองคมเลยครับ ด้านหนึ่งมันก็ดีนะ คือมันปลดปล่อยให้พวกเขามีอิสระในการสร้างสรรค์งานในสตูดิโอแบบเต็มที่ ซึ่งก็นำไปสู่ยุคทองของอัลบั้มที่ซับซ้อนอย่าง Revolver เอส จี พี Pep แต่อีกด้านหนึ่ง มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแยกตัวครับ พอไม่มีทัวร์ พวกเขาก็ใช้เวลาร่วมกันน้อยลง แต่ละคนก็เริ่มมีชีวิตส่วนตัว มีครอบครัว มีความสนใจที่ต่างกันออกไป ความเป็นแก๊งที่เคยเหนียวแน่นตอนที่ลำบากมาด้วยกันที่ฮัมบูร์ก มันก็เริ่มจางหายไปทีละน้อย และพอมีรอยร้าวส่วนตัว ปัญหาทางธุรกิจก็เริ่มเข้ามาซ้ำเติม โดยเฉพาะเรื่องของ Music Publishing หรือลิขสิทธิ์เพลง คือมันคือความเป็นเจ้าของในตัวเพลงเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวแผ่นเสียง ในยุค หกสิบ เนี่ย ศิลปินส่วนใหญ่ยังใหม่กับโลกธุรกิจดนตรีมาก พวกเขาดีใจที่ได้เซ็นสัญญาทำแผ่นเสียง จนอาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดเรื่องสัญญาลิขสิทธิ์เพลงให้ดี The Beatles เองก็เหมือนกันครับ ตอนแรก ๆ พวกเขาเซ็นสัญญากับบริษัท Northern Songs ที่ผู้จัดการของเขา Brian Epstein ไปร่วมก่อตั้ง ซึ่งทำให้จอห์นกับพอลถือหุ้นในบริษัทนี้น้อยมาก คือพวกเขาก็ได้เงินค่าแต่งเพลงนะ แต่กรรมสิทธิ์ในเพลงของตัวเอง กลับไม่ได้เป็นของพวกเขาแบบเต็มร้อย และการตัดสินใจทางธุรกิจในยุคแรก ๆ นี่แหละครับ ที่จะกลับมาสร้างดราม่าที่ซับซ้อนและเจ็บปวดในอีกหลายปีต่อมา เรื่องราวที่สะท้อนความเจ็บปวดจากปัญหาลิขสิทธิ์เพลงได้ดีที่สุดเนี่ย มันเกิดขึ้นในยุค แปดสิบ ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด พอลแมคคาร์ทนีย์ได้ร่วมงานกับราชาเพลงป๊อปไมเคิลแจ็กสันในเพลงฮิตอย่าง The Girl Is Mine แล้วก็ Say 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 จนกลายเป็นเพื่อนซี้กันเลย มีเรื่องเล่าว่า พอลเนี่ยแหละที่เป็นคนแนะนำไมเคิลว่า เฮ้ย การลงทุนในลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยมันสำคัญแล้วก็ทำเงินมหาศาลเลยนะ ไมเคิลก็ฟังอย่างตั้งใจเลยครับ แต่สิ่งที่พอลไม่เคยคาดคิดก็คือ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า พอแคตตาล็อกเพลงของ Northern Songs ที่มีเพลงของ The Beatles เกือบทั้งหมด ถูกเอามาประมูลขาย ไมเคิลแจ็กสันก็เข้าร่วมประมูล แล้วก็ชนะไปด้วยราคา สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ การกระทำครั้งนี้ถึงมันจะเป็นการตัดสินใจทางธุรกิจที่ฉลาดมากนะ แต่มันก็ได้ทำลายมิตรภาพระหว่างเขากับพอลลงอย่างสิ้นเชิงเลยสำหรับพอลแล้วมันเหมือนถูกเพื่อนรักหักหลัง แล้วความรู้สึกที่ต้องจ่ายเงินเพื่อจะเล่นเพลงที่ตัวเองแต่งขึ้นมาเนี่ย มันเป็นแผลในใจของเขามาตลอดเลยครับ และเพื่อให้เห็นภาพว่าการลงทุนของไมเคิลครั้งนั้นมันเฉียบแหลมขนาดไหนนะครับ มูลค่าของแคตตาล็อกเพลงที่เขาซื้อไปวันนั้นน่ะ ต่อมาถูกประเมินว่ามีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ โอ้โห มันกลายเป็นการลงทุนทางธุรกิจดนตรีที่ประสบความสำเร็จที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลย และที่น่าเศร้าก็คือบทเรียนนี้ไมเคิลก็ได้มาจากพอลแมคคาร์ทนีย์เอง เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งและเจ็บปวดมากจริง ๆ ครับ แต่เรื่องของไมเคิลแจ็กสันเนี่ยมันเป็นแค่ผลพวงที่เกิดขึ้นทีหลังนะครับ สาเหตุจริง ๆ ที่ทำให้วงแตกมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ แล้วก็เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น นานแล้ว มันเหมือนกับพายุหลาย ๆ ลูกที่พัดเข้ามาพร้อมกันเลย หนึ่ง. คือการเสียชีวิตกระทันหันของผู้จัดการไบรอันเอปสไตน์ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ทำให้วงเหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ สอง. คือการตั้งบริษัท Apple Corps ที่ตั้งใจจะให้เป็นบริษัทในอุดมคติของศิลปิน แต่กลับกลายเป็นหลุมดำทางการเงินที่สร้างความเครียดและความขัดแย้งมหาศาล สาม. คือความขัดแย้งทางความคิดสร้างสรรค์ที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะตอนทำ The White Album ที่แต่ละคนแทบจะทำงานแยกกันเหมือนเป็นศิลปินเดี่ยวไปแล้ว และ สี่ คือความตึงเครียดส่วนตัวที่มาพร้อมกับคนรักใหม่ๆ อย่างโยโกโอโนะและลินดาแมคคาร์ทนีย์ที่เข้ามาเปลี่ยนสมดุลความสัมพันธ์ในวงไปเลย ฟางเส้นสุดท้ายก็คือการทะเลาะกันเรื่องผู้จัดการคนใหม่ ที่พอลอยากได้พ่อตาตัวเอง ส่วนอีก สาม คนอยากได้อเลน ไคลน์ผู้จัดการจอมโหด ความขัดแย้งทางธุรกิจครั้งนี้ มันแบ่งวงออกเป็นสองฝ่ายชัดเจน จนต้องไปฟ้องกันในศาล และในที่สุดวันที่ สิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พอลแมคคาร์ทนีย์ก็ประกาศแยกทางจาก The Beatles อย่างเป็นทางการ ปิดฉากการเดินทางร่วมกันที่ยาวนานหนึ่งทศวรรษลง แม้ว่าวงจะยุบไปแล้ว สมาชิกสองคนก็จากโลกนี้ไปแล้ว แต่เรื่องราวของ The Beatles มันยังไม่เคยจบลงจริง ๆ ครับ ในบทสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่ามรดกที่พวกเขาทิ้งไว้ข้างหลัง มันคืออะไรกันแน่ และทำไมเรื่องราวของพวกเขายังคงถูกเล่าขานและมีชีวิตชีวาต่อไป แม้กระทั่งในยุคของเรา หนึ่งในมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาเลยคือการเปลี่ยนสถานะของอัลบั้มเพลงไปตลอดกาลครับ คือก่อนยุค The Beatles เนี่ย อัลบั้มมันก็มักจะเป็นแค่การรวบรวมเพลงฮิตสัก สองสาม เพลงกับเพลงอื่นๆ มาเติมให้เต็มแผ่น แต่พวกเขาพร้อมๆ กับศิลปินระดับตำนานอย่าง Bob Dylan และ The Beach Boys ได้บุกเบิกแนวคิดของคอนเซปต์อัลบั้มที่ทุกเพลงในอัลบั้มมันเชื่อมโยงกัน มีธีมมีเรื่องราว อัลบั้มอย่าง Sergeant Pepper หรือ Abbey Road มันไม่ใช่แค่ชุดของเพลง แต่เป็นประสบการณ์การฟังที่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ มันคือการยกระดับอัลบั้มจากสินค้า ให้กลายเป็นงานศิลปะ ซึ่งเป็นแนวทางที่ศิลปินทั่วโลกยึดถือมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือพวกเขาได้ปฏิวัติสมดุลอำนาจระหว่างศิลปินกับค่ายเพลง ในยุค หกสิบ เนี่ย มันยากมากนะที่ศิลปินจะได้แต่งเพลงของตัวเองทั้งหมด หรือมีอิสระในการควบคุมการผลิตในสตูดิโอได้เต็มที่ แต่ The Beatles ทำทั้งสองอย่างเลย พวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของผลงานของตัวเองอย่างสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าการให้อิสระกับศิลปินเนี่ย มันนำไปสู่ความสำเร็จทางการค้าที่ยิ่งใหญ่ได้ พวกเขาได้เปิดประตูให้กับศิลปินรุ่นหลังๆ นับไม่ถ้วน ให้สามารถควบคุมงานศิลปะของตัวเองได้มากขึ้นครับ และในตอนที่ทุกคนคิดว่าเรื่องราวของ The Beatles มันได้ปิดฉากลงไปแล้วจริง ๆ บทสุดท้ายที่ไม่มีใครคาดคิดก็ปรากฏตัวขึ้นครับ ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หลายปีหลังจากวงแตกไปแล้ว จอห์นเลนนอนได้อัดเทป demo เพลงหนึ่งไว้ที่บ้านของเขาที่นิวยอร์ก เป็นเพลงบัลลาดที่สวยงามแล้วก็เศร้ามากๆ ชื่อว่า Now and Then หลังจากโศกนาฏกรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โยโกโอโนะภรรยาของเขา ก็ได้มอบเทป demo เพลงนี้กับเพลงอื่นๆ ให้กับสมาชิกที่เหลือ เพื่อใช้ในโปรเจกต์ Anthology ในช่วงกลางยุค เก้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ พอจอร์จแล้วก็ริงโก้ได้เอา demo ของจอห์นมาทำเพลงใหม่สำเร็จไป สอง เพลง คือ Free as a Bird กับ Real Love แต่พอมาถึงเพลง Now and Then พวกเขาเจอปัญหาใหญ่เลยครับ คือคุณภาพเสียงของเทป demo มันไม่ดีพอ เสียงร้องของจอห์นมันปนไปกับเสียงเปียโน แล้วก็เสียงฮัมของไฟฟ้าในอพาร์ตเมนต์จนแยกไม่ออก ว่ากันว่าจอร์จแฮร์ริสันถึงกับบอกว่า demo นี้มันขยะชัดๆเลย โปรเจกต์นี้ก็เลยถูกพับเก็บไป เป็นเวลาเกือบ สามสิบ ปี แต่แล้วปาฏิหาริย์ทางเทคโนโลยีก็เกิดขึ้นครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่ทีมงานของผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสันพัฒนาขึ้นมา เพื่อใช้ในสารคดี Get Back ซึ่งมันสามารถแยกเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นออกมาได้อย่างน่าทึ่ง พวกเขาก็เลยเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้กับ demo Now and Then แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ โอ้โห พวกเขาสามารถสกัดเสียงร้องของจอห์นออกมาได้แบบใสสะอาด เหมือนกับว่าจอห์นมาร้องอยู่ในสตูดิโอเมื่อวานนี้เองทำให้พอลกับริงโก้สามารถกลับมาทำเพลงนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ได้ในที่สุด โดยมีเสียงกีตาร์ที่จอร์จเคยอัดไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อยู่ด้วย ริงโกสตาร์พูดถึงประสบการณ์ในการทำเพลงสุดท้ายนี้ไว้ได้กินใจมากครับ เขาบอกว่ามันคือสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่เราจะได้เขากลับมาในห้องอีกครั้ง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่สะเทือนอารมณ์สำหรับเราทุกคน มันเหมือนกับว่าจอห์นอยู่ที่นั่นด้วย การที่สมาชิกทั้ง สี่ คนได้กลับมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานเพลงด้วยกันอีกครั้ง ผ่านการเดินทางข้ามเวลาและเทคโนโลยีแบบนี้ มันคือการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานของวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ได้อย่างสวยงามและสมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับ Now and Then เพลงสุดท้ายได้ถูกปล่อยออกมาให้แฟนเพลงทั่วโลกได้ฟังกันแล้ว มันเป็นเพลงอำลาที่ทรงพลังและสะเทือนอารมณ์มาก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้จุดประกายคำถามขึ้นมาว่า เรื่องราวของ The Beatles มันจบลงแล้วจริงๆหรอ หรือว่ามรดกของพวกเขาจะยังคงถูกส่งต่อ ถูกค้นพบใหม่ และถูกตีความโดยคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บางทีนะครับ นั่นอาจจะเป็นคำตอบของคำถามที่เราตั้งไว้ตอนแรก ว่าทำไมโลกถึงยังหยุดพูดถึงพวกเขาไม่ได้ เพราะเรื่องราวของ The Beatles ไม่ได้เป็นแค่ประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ในอดีต แต่มันคือตำนานที่มีชีวิต และยังคงดังก้องกังวานอยู่ในหัวใจของเราทุกคนต่อไป